สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่สี่ธันวาคมเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดต้อยบ้านนาเนาะจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะจ้ะ ต่อโดยแนวทางของแอดยายแลเด้อพี่น้องเด้อชุดสามโตกับสิบโตกันเนาะจ้ะแนวทางของแอดยายแล ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดต้อยบ้านนากันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งธันวาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจ้า มาเบิ่งต่อกันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดต้อยบ้านนาก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะให้ตัวเด่นมาที่เจ็ดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางบนล่างเนาะจ้ะ ชุดสองตัวที่ให้มาก็คือเก้าห้า หกเก้า เจ็ดห้า หนึ่งแปด ศูนย์สาม สองสี่ สี่หก และ สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดต้อยบ้านนาเนาะจ้ะแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็ให้เขาสองตัวบนเนาะจ้ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแคปไปเบิ่งจดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็น แนวทาง ชุดสามตัวเนาะจ้ะ แนวทางใบสมในตำนาน ยายแลพี่น้องชุดสามตัวเนาะจ้ะสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้ก็ให้เด่นไปที่เก้ากับสองพี่น้องเด้อ เด่นเก้ากับสองชุดสามโตหนึ่งเก้าสอง สองเก้าสี่ เจ็ดสองสี่ สามหนึ่งเก้า สี่เก้าหก สี่สองหนึ่ง สองเก้าสาม ห้าหกสองและ หกห้าสองจ้าแนวทางชุดสามโตใบสมตำนาน หวยเงินเทวดาน้องสมัยเนาะจ้ะยายแลเด้อพี่น้องเด้อชุดสามโตเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางชุดสองโตของยายแลเนาะจ้ะ รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบหก แนวทางชุดสองโตให้มาสิบหางเนาะจ้ะ ก็ให้เด่นไปที่เก้ากับสอง ชุดสองโตก็ได้แก่เก้าสองเก้าสี่เก้าหก เก้าสาม หกสอง ห้าสอง ห้าหก หนึ่งเก้า สองสี่และสองหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดยายแล่เนาะจ้ะเด่นเก้ากับสองสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะเก้ากับสองจ้ะ สิบตกกันแอดยายแล่พี่น้อง แค่ไปเบิงจดได้เบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดต้อยบ้านนาเนาะจ้ะแนวทางยายแล่แคปไปเบิงจดได้เบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า